คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันสตอแมน ชัดเจนต้องรอวันโหวต ยังเหลือใครอีกล่ะเนี่ย ผมหมายถึงพระเอกหนังรุ่นเก่าๆนะ เพราะเห็นล้มหายตายจากกันไปเป็นว่าเล่น ล่าสุดถึงคิวคุณอุเทนบุญยง หลังนอนป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงและโรคอื่นๆมาตั้งแต่ปี 64 ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบที่บ้านสุขสุดท้ายเมื่อเวลาเที่ยงครึ่งของวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม ขณะนี้ศพได้ตั้งสวดพระอภิธรรม ณ ศาลาบุพการี วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพุธที่ 16 สิงหา เวลา 13 นาฬิกา ก็ขอแสดงความอาลัยเอาไว้ณที่นี้ พูดถึงบ้านสุขสุดท้าย หลายท่านคงพอจะรู้ ส่วนท่านที่ไม่รู้และงงๆ ก็ขออนุญาตคุยและบอกกล่าวให้ฟัง บ้านหลังนี้ก่อเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ พระเอกนักบุญหรือพระเอกแบกศพก็สุดแท้จะเรียกกัน จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นที่พักอาศัยของผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนบันเทิง คนทั่วไปก็สามารถอยู่ได้หากถูกทอดทิ้งไร้ญาติจริง ซึ่งคุณบิณฑ์เคยบอกกับผมว่าได้ใช้งบในการก่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีไปราวๆ 6-7 ล้านบาท ตอนนี้มีผู้ป่วยไร้ญาติอยู่ในการดูแล 14 คน รวมทั้งคนในวงการบันเทิง อย่างคุณพลพราพร คุณต่อธนาเศรษฐ์และป้าจิตสันฤทัย อดีตนักแสดงรุ่นเก่าแก่ของช่องเจ็ดสี ที่คุณบินเพิ่งไปรับตัวมาอยู่ที่บ้าน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง สำหรับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน คุณบินจะรับผิดชอบหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าหยูกยา เงินเดือนเจ้าหน้าที่จิตอาสา ตกแล้วเดือนละราวๆเกือบ 200,000 บาท บางทีก็มีคนใจบุญใจกุศล นำสิ่งของเครื่องใช้สำหรับผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงวัยไปมอบให้ ซึ่งคุณบินให้ซาบซึ้งและขอบคุณครับ ก็คร่าวๆ และที่คุยนี้ก็ไม่ได้จะดราม่าหรือเรียกร้องความสนใจให้กับพระเอกนักบุญแต่อย่างใด เพราะสิ่งที่คุณบินทำแล้วทำอยู่และทำต่อไปก็มาจากหัวใจจิตอาสา ถ้าทำแค่เอาหน้าเอาภาพสร้างคอนเทนต์ป่านนี้ก็คงจะหายหัวไปแล้ว เอ้า แต่รายนี้ยังไม่ได้หายหัวหายหน้าไปไหน ก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกทิพย์นั่นไง วันก่อนไม่รู้ระเมอเพ้อหรือได้รับข่าวอะไรมาจึงออกมาพูด ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ ใครจะรู้ นั่นสิ ทุกคนมีความหวัง มีสิทธิ์ฝันแหละเข้าใจ แต่ก็อยากสะกิดคุณพิธา การเมืองเรื่องของการแย่งชิงอำนาจได้เดินทางมาถึงขั้นนี้แล้ว อย่าไร้เดียงสาให้คนเขานินทาไปเลย ยอมแพ้และประกาศเป็นฝ่ายค้าน ตามที่คุณปิยบุตรชี้ทางสวรรค์เสียเถอะ อย่างน้อยก็ยังพอจะมีศักดิ์ศรีหลงเหลืออยู่บ้าง อย่าเคลิ้มหลงไปกับคำป้อยอของสื่อของกูรูบางคนที่คอยยุคอยให้ท้าย พวกนั้นน่ะล้วนประเภทพี่เป้าสายันสัญญาผิดหวังอกหักซ้ำบ่อยๆทั้งเพ ผู้นำฝ่ายค้านน่ะตำแหน่งใหญ่โตเชียวนะทำเป็นเล่นไปแต่เจ้าอี้จะเป็นของคุณพิธาหรือไม่ก็เห็นจะเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นต้องดูกันต่อไปพอๆกับคุณเศรษฐาทวีสินนั่นแหละ แม้พรรคเพื่อไทยจะได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลและรวบรวมเสียงสสได้เกินครึ่งของสภาแล้วแต่ก็ใช่ว่าคุณเศรษฐาจะนอนมาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30เสียที่ไหน ผมไม่ได้จะแช่งแต่การเมืองนั่นเนาะเอาแน่เอานอนอะไรได้เสียที่ไหนที่เห็นว่าใช่บางทีก็ไม่ใช่ขนาดประกาศกล้องทั้งพ่อลูกจะกลับบ้านวันนั้นเวลานี้อยู่แมบแมบ ไม่ทันขี้ฟันจางหายเอ้ากรูยังไม่กลับอีกแล้วอีหยังวะแล้วนี่ยิ่งได้ฟังสวเสรีสุวรรณภานนท์ขู่เอ้ยพูด ผมพูดตามหลักการหมายถึงทุกคนไม่ได้หมายถึงนายเศรษฐาทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่ได้อคติกับใครของจริงให้รอดูวันโหวตเพราะยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก่อนวันโหวตหรือไม่เช่นถ้าพรรคร่วมรัฐบาลตกลงโควต้าครม.กันไม่ได้และถอนตัวก็เป็นตัวแปรได้ดังนั้นทุกอย่างจะชัดเจนจริงๆต้องรอวันโหวตไม่แต่เฉพาะคุณเศรษฐากระมังคนแดนไก่ก็เห็นทีนอนตีนไก่หน้าผากเหมือนกัน คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน